สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับ
Trihub นะครับ วันนี้เราจะมา ดูกันถึงเรื่อง After Race Bike Service นะครับ เราก็อยู่กับช่างตินะครับที่ Trihub สวัสดีช่างติครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้ที่มาที่ไปของจักรยานคันนี้
โอเคครับ ก็คันนี้นะครับ เพิ่งกลับมาจากงานแข่งไอรอนแมนนะครับ 70.3 ที่ประเทศกรีซนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นเลยก็คือ ตรงนี้เป็นจักรยาน Cervelo P Series นะครับผม ก็คือผมจะเล่าถึงการ Service After Race นะครับ คือหลังจากทุกคนคือต้องมา service กันนะครับ หลังจากที่เราแข่งขันงานใหญ่ๆมานะครับ ผมก็อันดับแรกที่ผมก็จะทำนะครับ ผมก็คือการ เอามาทำความสะอาดล้างนะครับ ผม เช็คจุดที่เราถอดนะครับเอามาล้างประกอบ กลับเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ ผม หลักๆ
ปกติจุดที่ต้องถอดเวลา
ครับ
เราแพ็คจักรยานไปแข่งเนี่ยมีจุดไหนบ้างครับ
ครับผมโดยจุดหลักๆที่จะต้องถอดกันประจำนะครับ ก็จะมีชุดถ้วยคอนะครับ ผมชุดถ้วยคอพวกนี้ทั้งเซตนี้นะครับ ผม ชุด ล้อนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็อาจจะมี ชุดบังคับตัวชุดนี้ตัวตีนผีนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับที่เราถอดกัน แล้วก็มีอีกอย่างหนึงคือบันไดนะครับ เพราะว่าบางเซตกล่องบางกล่องอาจจะต้องถอดนะครับ เพื่อให้ใส่ในกล่องได้นะครับผม โอเคครับคราวนี้มาถึงเรื่องการประกอบกลับให้มา เซตเหมือนเดิมนะครับผม พร้อมเอาไป ซ้อมต่อเพื่องานต่อไปนะครับโอเคก็หลักๆถ้าทุกครั้งที่เราไปประกอบกลับนะครับ เราก็จะเซต น็อตทุกจุดนะครับที่เราขันให้ตาม torque ที่เรามีนะครับผมก็คือใช้ประแจ torque ในการขันทุกจุดที่เราถอดออกมานะครับ ก็อย่างเช่นถ้วยคอนะครับ ที่เราเพิ่งถอดออกไปนะครับผม มีถ้วยคอมี ชุดล้อนะครับ ชุดตีนผีนะครับผม แล้วก็บันไดนะครับ แล้วก็ หลักอานนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ผม ก็จะใช้ประแจ torque นะครับ เพราะว่าทุกจุดเนี้ยมันสำคัญทุกจุดนะครับ ต้องใช้ประแจ torque นะครับผมโอเค แล้วก็เราก็จะเซต ค่าต่างๆ ก็คือการตั้งเกียร์จูนเกียร์ให้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ชุดบังคับเบรกนะครับ ให้อยู่ใช้งานได้ปกตินะครับ เสร็จแล้วก็คราวนี้ก็ลูกค้าที่เอามา service ก็จะได้เอาไปใช้งานซ้อมนะครับครั้งต่อไป
การทำ After Race Bike Service มีความสำคัญยังไงบ้างครับช่างติครับ
ก็ หลักๆเลยก็จะมีความสำคัญหลักๆก็มา 3 ข้อนะครับที่ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อที่1นะครับผมก็เลือกทำความสะอาดเนี่ยแหละนะครับผมพอทุกครั้งที่เราไปแข่งอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเจอ เศษสิ่งสกปรกคราบฝุ่นคราบทรายคราบเกลือ จากน้ำทะเลนะครับคราบเจลที่เรา กินเข้าไปนะครับ มันก็ ความสะอาด ก็จะได้ทำความสะอาดไปด้วยนะครับผมส่วนข้อที่ 2 คือ พวกความสึกหรอต่างๆนะครับ ที่เราใช้งานก็อย่างเช่น พวก ยางนะครับ มีความสึกหรอไหมเรื่องโซ่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เรื่องผ้าเบรกนะครับผมแล้วก็เรื่องจุดหมุนต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรเข้าไปอุดไหมหรือว่าแห้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ ทำการ service อัดเติมเข้าไปได้นะครับผมและข้อที่ 3 คือเรื่องของการ mark จุดที่ fitting ไว้นะครับ ก็อยากจะเน้นตรงนี้เพราะว่าบางทีเราถอดแล้วเราลืมเงี้ย เผื่อค่า fitting ต่างๆ มันอาจจะเพี้ยนได้ทำให้เราประกอบรถครั้งต่อไปปั่นเนี้ยเราอาจจะเกิดจากการบาดเจ็บได้ หรืออาจจะปั่นไม่สนุกเหมือนตอน fitting ครั้งแรกนะครับผม โอเคครับ ใครที่สนใจอยากจะทำ after race service นะครับ ก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์ก็ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0814456549 นะครับ หรือ Line แอดของไตฮับนะครับ s นำหน้านะครับ แล้วเขียนว่าไตฮับนะครับผม แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับไตฮับไทยแลนด์นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย